ครับผม สวัสดีครับ เรามาเจอกับ Wasanhiend กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ มีสินค้ามาส่งนะครับ เป็นสินค้า ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ Arcam นะครับผม เป็น SA45 ตัวนี้เป็นสตรีมมิ่งที่เราเอาไว้ออกในงานนะครับผม ครั้งที่ผ่านมา BIAV นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวใหม่เลยนะครับผม ก็ ทาง Deco ขอขอบพระคุณทางบริษัท Deco นะครับที่ส่งสินค้ามาให้เราได้เอามาให้ทดลองกับ ท่านลูกค้านะครับผม ที่มีความสนใจอยากจะลองฟังเสียง คือฟังในงานแล้ว แล้วก็อยากจะลองกับที่บ้าน system ที่บ้านดูว่า เสียงจะผ่านไหม เราก็มีการนัดลูกค้ากันไว้เรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวจะมีการยกเครื่องไปให้ลูกค้าได้ลองนะครับ แต่ส่วนทางโชว์รูมเองก็จะมีตัวสินค้าไว้ให้ลองฟังกันดูนะครับผม ไงก็เรียนเชิญกันได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะ ขออนุญาตแกะ แล้วก็ unbox ให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่า สินค้าตัวนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับผม อันนี้นะครับ ก็จะเป็นเหมือน อันนี้อะไรนะ นี่นะครับ ให้ดูนะครับผม ตัวนี้ นะครับก็จะมี สาย AC มาให้2เส้นนะครับผม แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นสายเขาเรียกว่าสายไมค์นะครับผม เนี่ยนะครับคือตัวไมค์ ที่เอาไว้เซตเสียงนะครับผม เขาเรียกว่าเอาไว้ calibrate ห้องนะครับ แล้วก็จะมี ตัวรีโมทให้นะครับผม ครับโอเค ส่วนคู่มือ นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง เราก็จะมีคู่มือนะครับอยู่ในนี้นะครับผมเป็นคู่มือเป็นเมนนวลในการใช้งานนะครับผมของตัวเครื่อง เดี๋ยวเรามาดูพระเอกของเรากันเลย นี่นะครับตัวเครื่อง มาแบบสวยๆเลย เดี๋ยวขออนุญาตหยิบ ตัวเครื่องค่อนข้างจะมีน้ำหนักมากเลยนะครับผม ครับผม เดี๋ยวผมเอาออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับผม เดี๋ยว โอ เค ครับ เรียบร้อยเรามาดูพระเอกตัวนี้กันนะครับผม นี่เลยครับ พระเอกของเราอยู่นี่นะครับผม เป็น Arcam นี่เลยครับ เดี๋ยวสักครู่ ระวังระวังอุ๊บ อุ๊บ นะนี่คืออะไร อ่ะซองเขาแตกเขาแตกมาตั้งแต่ตอนนี้ นี่ซองเขาแตกมาอยู่แล้วนะให้ดูนะ ซองเป็นซองกันชื้น ถุงมันแตกก็ต้องเอาออก โอเคครับผม นี่คือตัวเครื่องนะครับ นี่นะครับผม ที่ผมเคยได้กล่าวไว้ตรงสเปคนะครับผม สเปคตัวเครื่องตัวนี้ เป็น Integrate Amp All in One นะครับผม มีขนาดกำลังขยายอยู่ที่ 180 วัตต์ต่อ Channel นะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับผม มีขนาดหน้าจออยู่ที่ 8.8 นิ้วนะครับ แล้วก็มีชิป DAC เป็น ESS นะครับผม เป็น Hyper Sonic IV นะครับผม ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่น่าใช้มากๆเลยนะครับ แล้วก็ให้ดูกันที่ช่องด้านหลัง ตัวนี้นะครับผมชิป DAC นะครับผม เป็น Hyper Stream IV นะครับผม เป็นของค่าย ESS นะครับผม เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของเขานะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะมีช่องต่อนะครับ มากมายเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น output ที่เป็น pre out กับ output ที่เป็น sub out ออกให้นะครับผม ก็จะมีทั้งช่องที่เป็น unbalance แล้วก็เป็นช่อง balance นะครับ ก็คือเป็นช่องให้ balance มาทั้งหมด 4 ช่องที่เป็น output นะครับผม แล้วก็ input 1 ช่องนะครับ แล้วก็จะมีช่องต่อที่เป็นดิจิตอลมาให้ด้วย แล้วก็มี phono ด้วยนะครับผม เป็น phono นี่ก็รองรับทั้ง MM และ MC เลยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นตัวเครื่องที่ดูน่าใช้มาก แล้วก็ตัวของเขาเองก็จะมีช่องต่อ HDMI ด้วยนะครับผม เป็นช่องต่อกับเอาไว้สำหรับต่อกับทีวีก็ได้นะครับผม ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าใช้มากๆนะครับผม อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยวให้ทุกท่านลองฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมาอยู่ที่โชว์รูมของ WasanHiEnd นะครับผม ก็ให้ทุกท่านได้เข้ามาลองฟังกันได้ ทาง WasanHiEnd ก็จะมาจับกับตัว Tempo 35 นะครับผม ตามงานที่ครั้งที่แล้วที่ BIAV ที่เราได้ออกไปนะครับ ก็จะมาตั้งที่โชว์รูมนี้ ให้ทุกท่านได้เข้ามาฟังเผื่อครั้งที่แล้ว บางท่านอาจจะเข้ามาแล้วได้ฟังแค่แป๊บเดียว หรือได้ฟังแค่นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะมาฟังเพิ่มเติมก็มาฟังได้ หรือจะให้ทางร้านนะทางร้านเอาไปให้ฟังได้ที่บ้านท่านเลยนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากทุกๆท่านนะครับผม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยกันนะครับผมไงก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับ